ดาบ หนึ่งในศาสตราวุธของไทย คู่กายนักรบมาแต่โบราณแทบทุกยุคทุกสมัย แม้ในปัจจุบันจะไม่มีศึกสงครามใดๆที่จะต้องใช้อาวุธมีคมชนิดนี้ต่อสู้กัน หากแต่ว่าเสน่ห์ของดาบยังคงอยู่ในจิตใจของชาวไทยมิเสื่อมคลาย จนกระทั่งปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ เหล่านักศึกษามหาวิทยาลัยรามคำแหง ที่มีความสามารถและใจรักในศิลปะการป้องกันตัว จากหลากหลายสำนักในประเทศไทยได้รวมกลุ่มกัน เพื่อรวมศาสตร์ของดาบแขนงต่างๆ ที่ตนเคยเล่าเรียนมา ทั้งผสมผสานและตัดทอนบางอย่างออกจนลงตัวในแบบฉบับของตนเอง เกิดเป็นดาบไทยสายเจ้ารามขึ้น และได้ฝึกฝนให้กับรุ่นน้องในมหาวิทยาลัย สืบเนื่องจนปัจจุบัน วันนี้เทคนิคดาบที่สืบทอดกันมาในสายดาบเจ้าราม จะถูกเปิดเผยโดยชายผู้นี้ อาจารย์ศักดิ์ภูมิ จูทะพงษ์ธรรม ผู้สืบทอดวิชาดาบไทยสายเจ้าราม และผู้ร่วมก่อตั้งกลุ่มไทยอชิระ เพื่ออนุรักษ์และเผยแพร่ศิลปะการต่อสู้ของไทย ซึ่งมีผู้นิยมฝึกฝนเป็นจำนวนมาก และยังมีสาขาในต่างประเทศอีกด้วย
คืออย่างเช่นว่าถ้าผมฟันไปเนี่ย ดาบจะคุมตัวนะ สังเกตว่าดาบไทยนะครับต้องบอกไว้ก่อนนะดาบไทยใช้ดาบแบบกระบองแบบพลอง คือเราไม่ได้ฟันตีไปโดยใช้ปลายปลายฟันอย่างเดียวแต่ว่าเวลาผมฟันไปหนึ่งครั้งเนี่ยฮะสังเกตว่ามันจะเกิดการย่อตัวปลายเนี่ยไว้แทงนะฮะปลายไว้แทงหน้าเนี่ยช่วงหนึ่งคืบที่บอกไว้เนี่ยฮะเป็นเอาไว้เอาไว้ฟันและเฉือนดาบสองมือนี่เป็นดาบสำหรับแนวปะทะรุนแรงหนักหน่วงฮึบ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 เฮ้ยฮึบฮึบ
และนี่คือครูแหลม ศักดิ์ภูมิ จูทพงษ์ธรรม แห่งสำนักดาบไทยอาชิระ
จริงๆแล้วดาบเจ้ารามเนี่ยเพิ่งจะเกิดขึ้นเมื่อสักปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นี่เองครับ ช่วงก่อตั้งรามไม่มีไม่กี่ปีนะฮะเกิดจากการที่นักศึกษารามที่สนใจวิชาศิลปะป้องกันตัว ได้มารวมกลุ่มกันนะฮะซึ่งก็ สมัยนั้นนักศึกษารามก็มาจากทั่วประเทศเพิ่งเปิดขึ้นเป็นครั้งแรกก็มีนักศึกษาที่ได้ฝึกวิชาการต่อสู้จากสำนักต่างๆนะที่มีชื่อเสียง ซึ่งจะเป็นศิษย์รุ่นใดบ้างไม่ไม่ไม่มีได้บันทึกไว้นะฮะได้มารวมตัวกันเพื่อทำกิจกรรมเกี่ยวกับการฝึกศิลปะป้องกันตัว ตอนนั้นก็คือดาบเนี่ยก็จะมีหลายหลายหลายสำนักมาก นะฮะแล้วเมื่อมาสอนรุ่นน้องก็ขมวดกันขึ้นมาว่าจะสอนอะไรดีและช่วงนั้นก็มีการจัดละครเรื่องขุนศึกเป็นครั้งแรกที่ หัวหมากนะฮะก็เลยเกิดการรวมตัวของนักศึกษารามแล้วก็มารวมตัวกันแล้วฝึกวิชาอาวุธเพื่อไปแสดงละครเรื่องนี้ นะพอ สองสามปีผ่านมาก็คือเกิดชมรมการต่อสู้ป้องกันตัว ในใน รามคำแหงมีสามแผนกก็คือดาบไทย มวยไทยยูโดเทควันโดซึ่งในแผนกของผมเนี่ยที่เรียนมาเรียกว่าแผนกอาวุธไทย ก็สำนักดาบเราก็เลยตั้งเป็นเจ้ารามนะฮะแล้วก็ถ่ายทอดส่งต่อกันไปรุ่นต่อรุ่นนะผมก็ได้ ได้รับการถ่ายทอดมาในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ครับผมเข้าไปที่รามในช่วงนั้นครับ
เรามาชมการต่อสู้ของดาบเจ้ารามกันครับ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
รวดเร็วมากครับคุณผู้ชมครับ ลักษณะการฟันของดาบไทยเรามาดูภาพแคบกันอีกครั้งหนึ่งครับ สังเกตดูนะครับ ลักษณะการฟันของดาบไทย ดาบไทยเรียกว่าดาบผ่านนะครับคุณผู้ชม เป็นการฟันแล้วผ่านนะฮะ ซึ่งจะต่างจากดาบญี่ปุ่น ดาบญี่ปุ่นหรือซามูไรนี่เป็นการฟันทั้งตัวครับคุณผู้ชม ฟันทีเดียวขาด แต่ดาบไทยนี่จะเป็นการฟันผ่านแล้วก็จะมีดาบสองดาบสามตามมาครับคุณผู้ชม ไปฟังเทคนิคและวิธีการการใช้ดาบนะครับ กับครูแหลมกันครับ
เมื่อสักครู่นะที่เราได้ชมกันไปเป็นท่ามอญส่องกล้องครับซึ่งเป็นท่าไล่ลำหนึ่งของในสิบสองไม้ลำนะฮะซึ่ง มันจะไปใช้การ แทงสวนเข้าไปนะครับ เมื่อเราลำปุ๊บการไล่ลำมันจะมีการแทงนะของดาบในแง่ของมุมสี่สิบห้าองศาขึ้นไปซึ่งในแง่ของดาบสองมือเองเขาจะใช้การเปิดกันด้วยนะฮะในท่านี้ เมื่อ การตวัดดาบนะฮะ แทงแล้วจะเกิดการตวัดดาบเพื่อตัดคออีกทีหนึ่งคราวนี้เรามาดูช้าๆกันนะครับว่า เมื่อคู่ต่อสู้ฟันเข้ามานะครับช้าๆปุ๊บสังเกตนะถ้าเรารับในมุมเปิดอย่างนี้นะฮะ การป้องกันอาจจะมีแต่ถ้าเกิดว่าเขาฟันเอาใหม่นะ อ่าครับผมฟันใหม่ครับ <laughs> นะผมรับเข้าไปใต้แขนนะสังเกตไหมเป็นการตัดข้อตัดเอ็นเข้าไปอีกครั้งหนึ่งนะก่อนที่จะออกดาบ เมื่อเรากันเข้าไปได้แล้วเนี่ย เราเพียงแต่ระวังดาบอีกด้านนั่นเองนะฮะ ความไวหรือความฉับไวในการ แทงเข้าที่ คอในมุมสี่สิบห้าองศาในท่ารำจะต้องทำความรวดเร็วพร้อมกับตวัดออกเพื่อหลบ ดาบด้านข้างของเขานะ กัน ด้ามดาบกับปลายดาบอีกด้านหนึ่งที่ก็จะกระแทกกลับมาใช่ไหมเมื่อเรากดได้เราค่อยตัดคอเข้าที่คอด้วยความ ลักษณะการเคลื่อนแบบนี้เป็นการฉากด้วยสามขุมนะใช้ขุมของของเท้าในการฉากออกมาแล้วตวัดตัดลงไป นะครับ ตัดเข้าที่คอนะซึ่งดาบเล่มที่อยู่ในซ้ายมือผมเนี่ยยังคุมแขนเขาอยู่นะยังไม่ปล่อยนะ ซึ่ง ถ้าคู่ต่อสู้ยังสู้ต่อได้นะฮะ จังหวะแทงหรือจังหวะ หวดซ้ำในแง่ของดาบดาบไทยเนี่ยเขาใช้ดาบสองมือได้คล่องแคล่วนะครับฉะนั้นเมื่อเกิดการควบคุมหนึ่งดาบไม่พอ นะดาบสองจะตามไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่ง เจอสองดาบนี้ก็ผมว่าก็น่าจะอยู่แล้วนะครับครับผม นะนี่คือกลมอนสองกล้องครับ เอ้ย เฮ้ย
เรามาดูลักษณะการฟันของมอนสองกล้องกันอีกครั้งครับคุณผู้ชม
เฮ้ย ฮึบ
เรียบร้อยครับคุณผู้ชมครับ ในลักษณะของการฟันตรงนี้นะครับคุณผู้ชมครับ สังเกตดูนะครับ ตรงนี้จะไม่มีคิวนะฮะ จะเป็นลักษณะของการฟันแล้วก็ เอ่อเรียกว่าหาจังหวะกันเอาเองนะครับ สังเกตตำแหน่งนะครับคุณผู้ชมครับ ตำแหน่งนี่เรียกว่าแทงตัดขั้วหัวใจได้ครับคุณผู้ชม แต่ถ้าหัวใจไม่อยู่นั้นก็ถือว่าเป็นการแทงทะลุปอดครับ ตรงนี้อันตรายครับ จังหวะของดาบที่สองนะครับ เมื่อดาบแรกไม่อยู่นะฮะ เป็นการเตือนให้คู่ต่อสู้นี่หยุดนะฮะ แต่ถ้าไม่หยุดคู่ต่อสู้ยังสู้ต่อนี่ ดาบสองนี่จะปฏิบัติการทันทีครับคุณผู้ชม โดยตำแหน่งที่สำคัญที่สุดก็คือตรงต้นคอครับ เรามาดูเวลาในการต่อสู้ในครั้งนี้ครับ
เฮ้ย เอ้าฮึบ เฮ้ย เฮ้ย ฮึบ
เจ็ดวินาทีเท่านั้นครับคุณผู้ชมครับ นี่เป็นการต่อสู้ของคนที่ใช้ดาบเป็นทั้งคู่นะครับ
จุดเด่นของดาบเจ้ารามที่เห็นนะครับก็คือการฟันและควงคุมหลัง นะป้องกันด้านหลังและ การเดินสามขุมแบบวิ่งนะฮะของของรามป้องกันการรับการตอบโต้ที่หนักหน่วงรุนแรงนี่ก็เกิดจากการวิ่งเนี่ยฮะ เกิดจากการไล่ตีจากค่อยๆเดินจนจนกระทั่งเดินสามขุมจากสามขุมเป็นการวิ่งวิ่งขุมไล่ตีกันนะฮะซึ่งในยุคเก่าก็ก็จะเชี่ยวกันมากนะ
เรามาชมกันต่อครับคุณผู้ชมครับ ลักษณะการฟันนะครับ เรียบร้อยครับคุณผู้ชมครับนี่เป็นการใช้ดาบเดียวนะครับคุณผู้ชมครับ ลักษณะการต่อสู้สังเกตดูนะฮะการจับดาบหรือว่าการเหลือตำแหน่งที่ปลายด้ามนะครับ หรือแม้แต่การปลดอาวุธคู่ต่อสู้ครับคุณผู้ชม เรามาดูภาพกว้างกันอีกครั้งหนึ่งครับ ลักษณะการต่อสู้อย่างช้าๆนะฮะ การฟันอย่างที่บอกนะครับดาบเจ้ารามนะครับหรือแม้แต่การเดินขุมนะครับ เรามาฟังเทคนิคและวิธีการการต่อสู้จากครูแหลมกันครับคุณผู้ชม
ครับผมที่ได้รับชมผ่านไปนะครับเป็นการ ฉวยดาบหรือการชิงดาบออกจากคู่ต่อสู้นะฮะด้วยการใช้สันดาบนะฮะเกี่ยวซึ่งคู่ต่อสู้ตัวใหญ่นะแข็งแรงกลการที่จะ เข้าไปแย่งดาบเขาได้จะต้องมีการทำลายจังหวะทำลายพลังของเขาก่อนซึ่งสังเกตไหมครับเมื่อกี้นะครูทศได้สามารถ เปิดดาบและถีบเข้าไปนะใช้อ่าแสดงดูช้าๆนะครับ
ฟันลงมาตรงๆเลย
นะเมื่อคู่ต่อสู้ฟันลงมาปุ๊บนะฮะสังเกตไหมว่านะหยุดครับ มืออีกข้างครูทศมีการปกป้องเอาไว้ไม่ให้เกิดการบิดข้อมือ หรือตวัดดาบไปในมุมอื่นที่ไม่ใช่มุมที่เขาป้องกันสังเกตว่าถ้าเขาตวัดมาฮะเราจะป้องกันได้ดีด้วยการกดมือนะฉะนั้น คู่ต่อสู้จะอยู่ในการควบคุมของเราอยู่ตลอดเวลาพร้อมกับการถีบเข้าไปใช้ส้นเท้านะอัดเข้าไปที่ลิ้นปี่หรือชายโครงนะเพื่อทำให้ คู่ต่อสู้นะฮะ สูญเสียพลังแล้วก็จังหวะการโต้ตอบกลับมาจะเชื่องช้าลงเพราะว่าเกิดการจุกเสียดนะครับเมื่อเขาเซไปนะในมุมนี้ ดาบที่เขาจะกลับมามันมาได้ทิศทางเดียวเห็นไหมสังเกตว่ามันจะมาจากทิศทางบนหรือล่างเท่านั้นไม่ได้มาจากด้านอื่นได้มาระหว่างที่จุกอยู่ด้วยนะครับเมื่อตวัดดาบกลับมานะ การปะทะดาบในมุมนี้ไม่ใช่แค่รับดาบนะครับแต่เป็นการปะทะเพื่อยันสังเกตไหมถ้าเรารับดาบธรรมดาดาบจะอยู่ในมุมนี้ครับ ด้ามดาบของคู่ต่อสู้จะ อยู่ในมุมที่ใกล้แขนเขาแต่ว่า ครูทศใช้วิธีการปะทะดาบเพื่อให้ด้ามดาบยื่นออกมาและใช้การฉวยนะคว้าบิดข้อมือพร้อมใช้สันดาบ เกี่ยวเข้าที่แขนของคู่ต่อสู้นะ ซึ่งการที่เราจะทำแบบนี้ได้ต้องใช้ชั้นเชิงฝีมือชั้นสูงนะฮะและทำไมเราถึงเกี่ยวดาบนั่นหมายความว่าเราต้องการจับกุมเขาหรือต้องการควบคุมเขาให้อยู่กับตัวเรานะถ้าเกิดเราต้องการที่จะฆ่าเขาจริงๆแล้วเนี่ยในมุมเมื่อกี้เนี่ยฮะ สังเกตว่าเมื่อเราปะทะดาบได้ครับเนี่ยเราจัดการไปเรียบร้อยแล้วตั้งแต่ดาบแรกแล้วครับโดยที่ไม่ต้องสนใจดาบเล่มนี้เลยแต่ที่เราต้องทำเช่นนี้เพราะว่า เราต้องการปลดดาบเพื่อควบคุมคู่ต่อสู้อีกครั้งหนึ่ง นะฮะการตีเข้าไปด้วย ปลายดาบในด้านของมือซ้ายเนี่ยตวัดนี้ไม่แรงนะไม่แรงไม่ใช่ดาบสังหารแต่เป็นดาบที่จ่อไว้ว่าอย่าขยับนะฮะถ้าเขาขยับนะดาบสองเตรียมรออยู่แล้วสังเกตไหมฮะ ซึ่งดาบนี้เป็นดาบควบคุมต่อไอ้ที่ร้ายที่สุดคือตัวนี้ครับ แทงเข้าที่สันหลังกระดูกสันหลังทะลุปอดได้นะครับนะอันนี้จะให้ความหนักหน่วงรุนแรงมากกว่าการฟันครับเมื่อได้ฟังคำอธิบายแล้วนะครับก็ ลองมาชมท่าอย่างรวดเร็วอีกครั้งหนึ่งว่าเขาจัดการคู่ต่อสู้อย่างไรนะครับ เชิญครับ
รวดเร็วมากครับคุณผู้ชมครับ เรามาดูลักษณะการต่อสู้อีกครั้งหนึ่งนะครับคุณผู้ชม การฟันของครูทศนะฮะลักษณะการบุกหรือการโต้ตอบกลับของคู่ต่อสู้นะฮะจังหวะนี้เป็นการถีบทำลายจังหวะนะครับคุณผู้ชมซึ่งตำแหน่งของการถีบนี่เช่นเคยครับ ในตำแหน่งที่ลิ้นปี่นะครับ หรือว่าในส่วนของกระเพาะปัสสาวะครับคุณผู้ชม ถ้าโดนตรงลิ้นปี่นี่ก็ถือว่าจุกพอสมควรครับ จังหวะในการปลดดาบนะฮะ แล้วก็ซ้ำเข้าไปที่คอ ลักษณะการต่อสู้อย่างนี้จริงๆแล้วสามารถที่จะขู่ไม่ให้คู่ต่อสู้สู้ได้นะครับแต่ว่าถ้าคู่ต่อสู้ขัดขืนนี่ก็ต้องซ้ำไปที่คออีกทีนึงครับคุณผู้ชม เป็นลักษณะการจับเป็นครับคุณผู้ชมครับ เรามาดูเวลาในการต่อสู้ครั้งนี้ครับ เจ็ดวินาทีครับคุณผู้ชมครับถ้าเป็นลักษณะการต่อสู้จริงนี่จะเร็วกว่านี้อีกครับคุณผู้ชม
ผมฟันไปหนึ่งครั้งเนี่ยฮะ สังเกตว่ามันจะเกิดการย่อตัว คมดาบ วิ่งเข้าหาคู่ต่อสู้จริงแต่ด้ามดาบจะกันตัวเอง
ช่วงหน้าเรามาติดตามวิธีการและเทคนิคของการต่อสู้ของดาบเจ้ารามกันครับ
ดาบเจ้ารามคือการฟันคุมหลัง ควงคุมไปนู่นเลยครับเนี่ย ใครที่จะเข้ามาในระยะหนึ่งหนึ่งวาเราเนี่ยเป็นไปได้ยากมากครับ